สำหรับคุยเล่นในวันนี้นะครับ เรายังคงอยู่กับ Garo Character Profile ซึ่ง character ในวันนี้เป็นตัวที่มีข้อมูลน้อยมาก แต่ผมก็อยากทำก่อนที่ผมจะลืมเลือนไป ว่าเคยมีตัวละครตัวนี้อยู่ด้วย ซึ่งตัวละครตัวนั้นก็คือ อัศวินมาไค Kooki ที่รับบทโดยยูกิ คิมิซาวะ สำหรับ Kooki นั้นเป็นอัศวินมาไคที่อยู่ในจักรวาลของริวกะ ที่นำเสนอเรื่องราวในรูปแบบละครเวที ที่ใช้ชื่อตอนว่า กาโร่ คามิโนคิบะเมซาเมะ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2017 ณ เซนโรไซฮอลสเปซซีโร่ นับเป็นการแสดงครั้งที่ 2 ของคณะละครเวที กิงกะเอ็น สโลแกนของละครเรื่องนี้คือ ชั่วร้ายล้วนๆ มากกว่าใครๆ ซึ่งเป็นเรื่องราวเหตุการณ์หลังจากที่จิงกะพ่ายแพ้ต่อริวกะโดไกในกาโร่โกสตอมโชซึ่งบรรยายถึงการตกสู่แดนปีศาจจิงกะ และการกลับมาสู่โลกมนุษย์ในที่สุด ตามที่เนื้อหาในภาพยนตร์เรื่องกาโร่ คามิโนคิบะกล่าวไว้ ในแดนปีศาจจิงกะผู้ถูกแทงด้วยดาบมาไคหลับไหลอยู่ จิงกะผู้ถูกปลุกขึ้นจากอาชูรา ผู้น่าสะพรึงกลัว จิงกะได้สูญเสียความทรงจำและได้รับแจ้งจากอาชูราว่ากาโร่อัศวินทองคำคือผู้ที่ปราบเขา การเปิดเผยนี้เองที่จุดประกายให้จิงกะฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ในขณะเดียวกันที่โลกมนุษย์ อัศวินมาไค Kooki พร้อมด้วยนักบวชมาไค นัตสกิ เดินทางเข้าสู่ดินแดนปีศาจพร้อมกับภารกิจในการปราบจิงกะ ผู้จัดงานของกิงกะเอ็นอย่างอาริฮิโร่ อิวาตะ เป็นแฟนตัวยงของซีรีส์กาโร่ หลังจากเป็นนักแสดงรับเชิญในตอนแรกของกาโร่ ยามิโอะเทระสึโมโนะ และตอนที่ 3 ของกาโร่ มาไกโนฮานะ ซึ่งนำไปสู่การผลิตละครเรื่องนี้ และยังได้มาซาฮิโร่ อิโนอุเอะ หรือที่เราอาจจะคุ้นตาในบทคาเมนไรเดอร์ดีเคดมาแสดงนำพร้อมทั้งยังรับหน้าที่ผู้กำกับหลักอีกด้วย บทภาพยนตร์และกำกับโดยไทโซ ชิโอดะ และเคตะอเมยเมีย ผู้สร้างซีรีส์กาโร่คนแรกเป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นี้ ในงานแสดงมีเพลงประกอบต้นฉบับ ส่วนเพลงแทรกคือ Immerse Shikoku no Tsubasa ของแจมโปรเจกต์ Kooki คืออัศวินมาไค ผู้สวมชุดเกราะของอัศวินโซเทน ZANKO เขาเป็นศิษย์โดยตรงของเซจิฮิบะ และถนัดการต่อสู้อันเป็นเอกลักษณ์ที่ผสมผสานขวานคู่เข้าไว้ด้วยกัน ภายนอก Kooki แสดงให้เห็นถึงความรักความยุติธรรมอันแรงกล้าตามฉบับอัศวินมาไค อย่างไรก็ตามภายใต้หน้ากากนี้ เขาปรารถนาที่จะปกป้องนัตสึกิเพียงผู้เดียว และมองว่ากาโร่อัศวินทองคำเป็นคู่แข่ง ซึ่งเผยให้เห็นลักษณะนิสัยของเขาที่แตกต่างจากผู้พิทักษ์ในอุดมคติ Kooki ได้รับมอบหมายให้ปราบจิงกะโดยริเคียว ที่ยุยง Kooki โดยการบอกว่า แม้แต่อัศวินทองคำก็ไม่สามารถรับมือกับภารกิจนี้ได้ เมื่อรับคำท้า Kooki จึงกลับมารวมตัวกับคิจิยา และร่วมกับนัตสึกิ ลงไปยังดินแดนปีศาจเพื่อเผชิญหน้ากับจิงกะ ในตอนแรก Kooki เชื่อว่าตนเองปราบจิงกะไปได้แล้ว กลับพบว่าเป็นกลอุบาย และสุดท้ายก็ถูกจิงกะตัวจริงแทงตาย การตายของเขามีจุดประสงค์ที่น่าสะพรึงกลัว เนื่องจากร่างกายของเขาถูกใช้เพื่อผลักดันให้นัตสึกิเปลี่ยนร่างเป็นปีศาจ อุปกรณ์ ขวานมาไค Kooki ถือขวานรบพร้อมหนามแหลมคมสำหรับโจมตีแบบแทง เมื่อแปลงร่างแล้ว ขวานเหล่านี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้น สวยงามขึ้น และสามารถประกอบกันที่ด้ามจับได้ ช่วยให้ระยะการโจมตีนั้นยาวขึ้น ชุดเกราะ ZANKO ชุดเกราะมาไคสีเขียวที่ใช้ขวานรบเป็นอาวุธ เราจะมาเจาะอธิบายถึงชุดเกราะ ZANKO กันครับ ZANKO คือชุดเกราะมาไคสีเขียว ที่เชี่ยวชาญการต่อสู้ด้วยขวาน ใครก็ตามที่ถือชุดเกราะนี้จะได้รับฉายาว่า ZANKO อัศวินท้องฟ้าสีคราม โซเทนคิสิ ZANKO Slashing Tiger หรืออัศวินสวรรค์ ชุดเกราะนี้มีเฉพาะการแสดงบนเวทีกาโร่ คามิโนคิบะเมซาเมะ ปัจจุบันชุดเกราะนี้ถูกครอบครองโดย Kooki สำหรับรายละเอียดและคุณสมบัตินะครับ ชุดเกราะ ZANKO มีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกัน และแทบจะเหมือนกันทุกประการกับชุดเกราะกิกะ ซึ่งเป็นชุดเกราะแบบหนัก ถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดอยู่บ้าง เช่นดวงตาสีทอง เกราะไหล่ที่ประกอบด้วยลายสีทองคล้ายปีกอย่างสวยงามขึ้น เขาบนเฝินหอง และลวดลายสีทองบนตัว เมื่ออยู่ในความมืดจะสามารถสะท้อนแสงได้จาก backlight ถ้าพูดในแง่ของผู้ผลิตนะครับ ชุดเกราะ ZANKO จะเป็นการนำชุดของกิกะเนี่ยมาดัดแปลงเพิ่มเติมเล็กน้อย เพื่อให้เป็นชุดเกราะตัวใหม่ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ในวงการโทคุซัตแต่มีการทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เรามาต่อกันที่เนื้อหาตามท้องเรื่องกันครับ อย่างเดียวกับเกราะอื่นๆในซีรีส์ริวกาเวิร์สชุดเกราะ ZANKO ถูกสร้างขึ้นจากโซเมทัลที่ใช้เมล็ดพันธุ์ของเซดัมเป็นวัตถุดิบ สำหรับการต่อสู้ในสภาวะปกติ ZANKO จะใช้ขวานรบขนาดเล็กที่มีหนามแหลมคม อยู่ด้านบนและด้านล่างของขวาน ควบคู่กับการฟันศัตรูด้วยใบขวาน หนามเหล่านี้ยังช่วยให้อัศวินสามารถแทงศัตรูได้หากจำเป็น ในร่างต่อสู้ พวกเขาจะรวมร่างเป็นขวานขนาดใหญ่ที่ประดับประดาอย่างวิจิตรกันตาตา ซึ่งดูเหมือนกับจูชินฟูของกิกะ นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของ Kooki ผู้ติดยศ ZANKO สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ